พี่เซน
พี่สินเยอะมาก
เฮ้ยเอือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพากูไปไหนอะ
วิ่งมาฮันวิ่งมา
เฮ้ยมันพาพี่ไปไหนอะ
อ่าก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน
ขอบคุณที่มารับชมวันนี้นะคะขอบคุณครับ
ครับ
เอาแล้วไม่เปิดข้างในเปิดข้างในนี้เปิดในนี้
โอเคครับ ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเจมส์และพี่สินแล้วก็ฮานนะครับผมอยู่ใน map Dead Rails นั่นเองนะผมวันนี้เราจะมานั่งรถไฟไปถึง แปดหมื่นกิโลหรือจะไปถึงก็ไม่รู้นะครับวันนี้จะมาจะลองพาพี่ๆน้องๆของเราเนี่ยไปลุยในดินแดนทะเลทรายที่โลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วยซอมบี้นะครับเราจะต้องไปที่ Mexico เพื่อไปหายาแก้เชื้อเพราะฉะนั้นเราสามคนไปลุยกันดีกว่าครับโอเคครับก็เข้ามาถึงเกมแล้วเป็นเรียบร้อยเข้ามาผมก็มี game pass ยังไงล่ะฮะในการใช้จ่ายตังค์เนาะทุกคนเพื่อความสะดวกในการเล่นเกมนะครับผมว่าคุณมีไหมครับ
มาเลย
คือเข้ามาแล้ว
มีแต่ตังค์สดนะครับ
พี่สินซื้อโคซื้อถ่านหน่อยนะพี่เอาถ่านอีกอันนึงแล้วก็เอาลวดนี้อีกอันนึงพี่เราจะได้เอาลวดไปป้องกันตัวเองตอนกลางคืนนะพี่เป็นเดทเอาสองอันพี่เอาสองอัน
จะซื้อ bandage ไหมอะ
มีสิบบาท
มามาหาไปซื้อเลย
มาเดินมาซื้อ
เดินไปซื้อเลย
เออแล้วโอนตังโอนตังมาเลย
ไม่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 ข้างหลังข้างขวากลับมากลับมา ไปไหนอะ
ทางนี้ครับ
ไปไหนทางนู้นทางนู้น
ทางนี้ครับ
ร้านขาวๆนู่นครับร้านขาวๆครับไหนกระโดดขึ้นมาพี่
อืม
เอ๋ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ออกเดินทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับทำไมตัวรู้สึกผมตัวไหลๆรหัสหน้าตัวไหลๆเนี่ย
ตัวไหนอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตัวไหลอะ
น้องหมาป่าเหรอ
เฮ้ย ใช่มนุษย์หมาป่า
ใช่
อืมไปดีกว่า
มีมาเป็นฝูงเลย
อืม
werewolf กล้ามโตใจเกเรพร้อมจะหลอยตูด
เนี่ยนี่นี่เขตไหมใช่พี่ อันนู้นอะไรอ่ะฝูงหมาป่าครับทุกคนถ้าร้านที่มีรู้สึกเหมือนมีป้ายอ่ะเราค่อยแวะเอออย่างนั้นน่ะอันนี้แหละหน้าแวะอันนี้หน้าแวะ
เอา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 
อ๋อพี่กู
ไม่เป็นไรครับเดินไปเลยครับเดินไปเลยครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปข้างในอาจจะมีซอมบี้นะพี่ระวังด้วย
ซอมบี้ซอมบี้ไม่มีนะ
ไม่มีอะ แล้วก็ไม่มีเลยเอ้ยมีทานกับมีเก้าอี้เก้าอี้อันนี้ต้องแปะเอ้ยแปะอย่างนั้นแหละ
เอาเจมเอาไปแปะรถ
เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านด้วยแผ่นวอลเปเปอร์ก็แปะไป
ไว้ตรงนี้
อ่าแปะอย่างนี้
เฮ้ยเก้าอี้ร่วง
แปะไว้ป้องกันตัวเองด้วยพี่
อันนี้ก็มันเชื่อมอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวดูด้านซ้ายด้านขวาให้อุ้ยพี่ไฟลุกหน้าผมอะเฮ้ยพี่พี่เรามองมุมนี้ฝั่งอันนี้ดิ
ข้างหน้ามีหมู่บ้าน
ตัวละเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าหมาป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันโดนลวดหนามโดนลวดหนามพี่สินระวัง
เพื่อนน้ำหายไปแล้วนึง
เฮ้ย ใช่มันพังแล้วแต่คืนแรกน่าจะมาตัวเดียวแหละ อ่าเรียบร้อย อ่าชีวิต พี่ถือก่อนสิถือบันเดดไม่ใช่เอาบันเดดมายัดปากผมพี่
<chuckles>
พี่ไหลไหลพี่
เอาถูเอาถูกูบอกแล้วเอาถูถูหัวเจม
มันมีมันมีแบงค์มันมีแบงค์เราต้องฟาร์มเราต้องฟาร์มที่นี่มีแบงค์มีธนาคาร
อืม เฮ้ยหมาป่าวิ่งมา
ไหน
นั่นน่ะข้างหลังอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนโอ้ย
นั่นน่ะวิ่งมาเห็นไหมน่ะ
ไปขับขับไปขับไป ขับไปอย่าให้มันขึ้นโอ้โหชีวิตเมืองโอ้เราศูนย์สูญสิ้นสูญเสียทุกอย่าง
เอา ที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือ safe zone
ข้างหน้า
อุ้ยโอ้โห อุ้ยโชคดีมากทุกคนโอ้โหทุกคนฟ้าหลังฝนครับ อย่างน้อยก็ก็ได้เงินมาอีกสิ่งที่เราจะซื้อก็จะมีปืนใช่ไหมซื้อปืน พี่เล่นเป็นอันนี้เลยวะม้าหมุนนะพี่
<laughs> นี่
มาละไปเลยฮะเดินทางต่อ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยหมอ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 ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีซอมบี้นะ ขอสามตัว
นี่ไงลากหัวคมๆอันนี้เอาอันนี้เราไม่อยากจะเสียกระสุนพี่พี่จัดการเลยสิ่งที่พี่มีอ่ะเออนั่นแหละพี่จัดการเลยพี่เฮ้ยพี่เอ้ยเอ้ยเอาวะเอาวะพี่สินกับไม้ของเขามันมีน้ำมันงูด้วยมีจานทองเฮ้ยมี
โอ้ยหัวสุดเลย
molotov เจ้าของรถไฟเขาเรียกเราละตอนนี้ก็คืนแล้วครับเราจะรอดจากคืนนี้หรือเปล่าเราขับยาวๆเลยก็ได้นะเพราะนี้คืนแดงน่าจะเป็นแวมไพร์ซึ่งแวมไพร์ขายได้ตัวละสิบห้าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทุกคน
ม้าหมุนพี่
นานามนุษย์หมาป่าขับผ่านไปขับผ่านไป bye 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 ตอนนี้ก็เข้าสู่เหตุการณ์สบายๆแล้วทุกคน
กำลัง
โจรโจร
โอ้ยโจร
จอยกับ
เอ้ย
พี่สิทธิ์ระวังโดนยิงพี่หานจอดหานจอด
ม้า อยากได้คายม้าออกมา
เฮ้ยตกใจหน้าตัวเอง
<laughs>
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คายม้าออก
แวมไพร์แวมไพร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
ออกมาออกมาออกมา
เฮ้ย มึงมึงมึงอืม
<laughs>
อืม
<laughs>
ทำไมกับกู
อยู่คนเดียวก็ได้ดีกว่า เราไม่ต้องเปลืองช่องกระเป๋าพี่เดี๋ยวเราไปฟาร์มในเมืองอีกไปกันดีกว่าหาเมืองหาเมืองเป็นยังไงเมืองข้างหน้าเดี๋ยวเราไปฟาร์มเมืองข้างหน้านะครับทุกคนมันวิ่งซอมบี้วิ่งไปหาแล้วนะ
เห็น
เยอะมาก
เยอะเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันพากูไปไหนอะเฮ้ยมันพาพี่ไปไหนอะ
วิ่งมาฮันวิ่งมา เฮ้ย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 เอาพี่กูมาเอาพี่กูมา
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย
เอาพี่มานั่งเก้าอี้ทำไม เกิดแต่กับกูเอาพี่ลงจากเก้าอี้ที
<laughs> มาดูดิซอมบี้มันพาซอมบี้มันพาพี่สินมาแล้ว เดี๋ยวนะพี่เดี๋ยวผมช่วยพี่
ไอ้เหี้ยเอากูขึ้นไปพอเอากูไปนั่งบนเก้าอี้
ไอตัวนี้มีรหัสที่มีแบงค์ที่มีแบงค์ครับทุกคน มาช่วยผมหน่อยครับหนึ่งสองสองหนึ่งหก
หา
เดี๋ยวเอาเก็บซอมบี้ไปเติมเชื้อเพลิงก่อนนะ
มีพื้นหาแปะอะไรพื้นหาแปะอะไร
เดี๋ยวเอาซอมบี้ไปเติมด้วย
มันไปเจอรูปปั้นทองรูปปั้นทอง
เก็บเลยพี่เก็บเลยพี่อุ้ยมีเบนโจ
ไม่มีพวก
น่ามาหุ่นไปครับเดินทางกันต่อนะครับผมทุกคนเราจะต้องเดินทางไปแปดหมื่นกิโลนะฮะตอนนี้กำลังถึงครึ่งทางของ สองหมื่นเราขับไปได้เลยด้วยเชื้อเพลิงขนาดนี้เราสามารถเดินทางไปถึง safety แห่งต่อไปได้เลยโดยปริมาณของ เชื้อเพลิงขนาดนี้เราไปถึงอยู่แล้วแหละซึ่งอยู่ในนี้เราก็จะปลอดภัยเราก็จะไปโดนตัวอะไรทำร้ายเห็นไหมตัวไหนมาก็จะโดน เอาพี่สินถือนี่ไว้พี่ ถือไว้พี่ถือนิ่งๆถือนิ่งๆแล้วก็เดินตามผมมาพี่เดินตามผมมาพี่สินหลังจากนี้ต่อไปเราจะเป็นคู่หูกันเลยพี่ เชี่ย ไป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  พี่สินหันหันแค่ทางที่ช่วยพี่เจอศัตรูทางไหนพี่หันนะ <laughs> ผมจะหันตามเราเนี่ยคือป้อมปืนเดินป้อมปืนเดินได้พี่โอเคครับทุกคนไปพี่สินหุ่นยนต์เยเกอร์ ไปพี่เยเกอร์พี่
<giggles>
ข้างหน้ามีเมืองนะ
โอเคได้เดี๋ยวเราเอายาตรงนี้
มาแล้ว มาแล้ว
เยเกอร์
มาเร็วลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บยาผมเก็บยา
ลงมาเก็บเร็ว <giggles>
ตั้งแต่ไม่ติด
อ้าวไอ้เหี้ย
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไป
อันนี้อะไรเอาทำอะไรเนี่ยเชือก
อันนั้นเป็นขยะเฉยๆ
เอาไว้เอาไว้ไว้
เอาไว้ทำเชื้อเพลิงได้ไปเลยเราเยเกอร์ทางต้องห่วงนะเรายังมีเยเกอร์อยู่ตอนนี้เราก็คืน
มืดมืดแล้วนะจะจะจะลงเหรอ
อ่าลงลงได้อยู่จากไกลๆเมืองจากไกลๆเมืองเดี๋ยวพวกผมพูดกันเองอ่าอ่าแปลกใจละสิทำไมผมถึงหยุดคลิปไว้แค่นี้นะครับตอนนี้เป็นว่าผมเนี่ยมั่นใจเกินไปนะครับว่ามีป้อมเนี้ยก็สามารถเอาชนะพวกซอมบี้หรือตัวอะไรต่างๆได้นะครับผมไอความมั่นใจในป้อมปืนอันเนี้ยมันฉันกลับมาทำร้ายพวกผมเองนะครับผม
เห็นยัง
เอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมคุ้มกันเองน่าจะเป็นหมาป่าปะคืนนี้เพราะว่าคืนมีหมอกพระจันทร์เต็มดวงไหมหมาป่าต้องยืนนิ่งๆอ่ะถ้ามันคือซอมบี้ก็โอเคลงเลยพี่ลงเลย
ลงแล้วพี่น่าจะตาย
ไม่นะ
<laughs>
โอ้หานระวัง
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ได้ไหมรอดไหม
เยอะมากเลยอ่ะแป๊บนึงเยอะมาก
เยเกอร์ของฉันสูญเสียไปแล้วไม่เป็นไรนะพี่สิน
หือ
มาอะไร
สบายอยู่แล้วระดับพี่สินไม่เป็นไรนะฮานยังอยู่รอดใช่ไหมมี bandage เยอะ
เติมเชื้อเติมเชื้อเพลิงอยู่
ได้เลย
เป็นเด็กนี่ทำอะไรได้ทำไงอ่ะ
เอาไว้ฮิวกับเอาไว้ชุบเพื่อน
เออถือ
เฮ้ยอื้อหือโอ้ตาย
ว้า
ฉันตาย
ผมก็ตาย
ตายหมดเลยเออ
มีวิธีชุบนะออกเกมเป็นไงล่ะครับคุณผู้ชมเหมือนอย่างที่ผมพูดไว้ไหมไอ้ความมั่นใจเนี่ยมันกลับมาทำร้ายพวกผมเองครับและผมมีวิธีชุบด้วยนะทุกคนจะรู้หรือเปล่าว่าวิธีชุบเป็นยังไงไหนลองคอมเมนต์มาครับว่าผมจะชุบตัวเองยังไงครับผมโดยที่ไม่ใช้ Robux ซะด้วย